เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
Six Pack Some More.
เราต้องเตรียมตัวออกกำลังเพราะเดี๋ยวเราต้องเจอหมาคราวก่อนนะโอ้โห จูงกันไปคนละทิศคนละทางครั้งนี้ไม่รู้จะเจออะไรอีกเพราะฉะนั้นออกกำลังกายไว้ก่อนนะคะ2 นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันยังไม่ตายค่ะดิฉันนอนรอ ทำท่ากายบริหาร2 นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมในวันนี้เราจะออกกำลังกายต้นขาด้านใน ต้นขาด้านในนะคะคุณ อย่าให้มันห้อยอย่าให้มันย้อยอย่าให้เดินแล้วมันเสียดสีกันเสียดสีกันแสดงว่าขาใหญ่แล้วนะคะ วันนี้เราจะออกกำลังกายต้นขาด้านใน พร้อมแล้วนอนค่ะนอนทำท่าอย่างนี้ตรงดิฉันเนี่ยนะคะคุณเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บยกขาขึ้นค่ะตั้งฉากนะคะพอยเท้าพอยเท้าสวยงามแล้วมือก็วางไว้ที่พื้นนะคะคุณปกติกางขาค่ะแบบพอยเท้าตลอดเวลากางขาออก กางให้มากสุดเท่าที่จะทำได้แล้วเข้ามาสลับกัน1 2กางขาออก เอาเข้ามาสลับ1 2กางขาออกเข้ามาสลับ1 2เข้ามา1 2เขมวท้องไว้ตลอดด้วยค่ะท้องก็จะได้ด้วย1 2ทำไปนะคะคุณ1 2